ในปัจจุบันนี้เขา walk in เข้าไปในโรงพยาบาล ครรภ์เขายังไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์เนี่ยหลายแห่งปฏิเสธ หลายแห่งมีพฤติกรรมที่แย่มากกว่านั้นคือไล่
จริงๆแล้วเพดานของเครือข่ายเราเนี่ยต้องการที่จะโหให้มันไปทำแท้งเสรีเลยไหมอาจารย์
การแก้กฎหมายของประเทศไทยเนี่ยได้ขยายสิทธิในการตัดสินใจเหนือเนื้อตัวร่างกายของผู้หญิงเนี่ยระดับหนึ่ง คืออนุญาตให้ผู้หญิงซึ่งเขาท้องไม่พร้อม แล้วเขาต้องการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยสามารถยุติการตั้งครรภ์ด้วยตัวเอง หรือให้ผู้อื่นทำให้โดยไม่มีความผิดทางกฎหมายภายใน สิบสอง สัปดาห์ แต่ต้องมีแต่ เพราะว่ามาตรา สามศูนย์หนึ่ง ที่แก้ไขเนี่ยก็ยังบอกว่าถ้าเกิน สิบสอง สัปดาห์ถือว่าเป็นความผิดทางอาญา มีความผิดตามกฎหมาย มีโทษจำและมีโทษปรับ โทษปรับเนี่ยก็ หนึ่งหมื่น โทษจำนี่ก็ หก เดือน
แต่จริงๆแล้วในกฎหมายก็ยังมีในในเรื่องของรายมาตราที่ให้ ยี่สิบ สัปดาห์ไปใช้ข้อนั้นแทนไม่ได้ครับ
มาตรา สามศูนย์ห้า วงเล็บ ห้า เนี่ยมันมีเงื่อนไข และเงื่อนไขนี้ก็คือว่าต้องทำตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
จริงๆแล้วเพดานของเครือข่ายเราเนี่ยต้องการที่จะโหให้มันไปทำแท้งเสรีเลยไหมอาจารย์
ก็พูดมาเป็นครั้งที่ร้อยล้านแล้วนะคะว่าการทำแท้งเสรีไม่มีในโลกนี้ เพราะทุกประเทศที่เขาอนุญาตให้มีการทำแท้งได้ เขาจะมีเพดานหรือมีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง อย่างในสหรัฐอเมริกาปีนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องก็คือเขากลับมาเรียกร้องยืนยันสิทธิว่าเขามีสิทธิที่เขาจะต้องตัดสินใจเหนือเนื้อตัวร่างกายของของเขาได้ ในประเทศไทยเราสถานการณ์ดีกว่าเขา เพราะเนื่องจากกฎหมายอนุญาตให้ผู้หญิงตัดสินใจเหนือเนื้อตัวร่างกายตนเองได้ภายใน สิบสอง สัปดาห์ ถ้าท้องไม่พร้อม แต่หลังจาก สิบสอง สัปดาห์ก็ยังมองว่าผิดอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการทำเราไม่ต้องการขยายเพดานอะไรทั้งสิ้น แต่เราต้องการให้ยกเลิกไอ้เรื่องความเป็นอาชญากรรมดีก่อน แล้วเรื่องเพดานอายุครรภ์เนี่ยเราก็ถือตามองค์การอนามัยโลกว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะอนุญาตให้ถึง ยี่สิบสี่ สัปดาห์
ท้องไม่พร้อมเนี่ย อาจารย์หลาย ๆ ท่านก็บอกเลยมันคือโรคหวัดทางสูติกรรม หมายความว่าอะไรมันมันคือเรื่องปกติ
สิ่งที่เราพบก็คือว่ามันยังมีสถานบริการที่มีศักยภาพในการจะให้บริการยุติการตั้งครรภ์จำนวนมากไม่ให้บริการ หลายแห่งปฏิเสธ หลายแห่งมีพฤติกรรมที่แย่มากกว่านั้นคือไล่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งย้ำเลยในกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีโรงพยาบาลกทมเนี่ย สิบเอ็ด แห่ง และมีโรงพยาบาลที่ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ไม่ให้บริการ เราจะยื่นจดหมายวันที่ ยี่สิบแปด นี้ว่าให้เป็นนโยบายของคุณชัชชาติข้อ สองร้อยสิบหก เพิ่มมาเลย แล้วคุณต้องทำอันนี้ เพราะเนื่องจากว่าจากการทำงานของเราได้มีเครือข่ายเนี่ยเราก็พบว่ามีคนประสบปัญหาแล้วไม่สามารถเข้าถึง ถ้าเขาจะเข้าถึงได้เขาต้องจ่ายแพง ในอัตราที่อย่างต่ำประมาณ ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นสิ่งซึ่งองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องรับผิดชอบ เราไม่เคยมีงานวิจัยติดตามเพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยสมัยก่อนบ้านเรามันยังผิดกฎหมายอยู่แต่ในสหรัฐอเมริกามีการติดตามเป็น generation เนี่ยเขามีงานวิจัยยืนยันว่ากลุ่มที่เขาตั้งท้องไม่พร้อมแล้วเขาต้องการยุติการตั้งครรภ์แล้วเขายุติไม่ได้เนี่ยลูกของเขาแนวโน้มที่จะมีปัญหาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกฎหมายอนุญาตมาแล้วประมาณห้าสิบปีเนี่ยเขาพบว่าอัตราอาชญากรรมลดลงนะหลังจากที่อนุญาตให้ผู้หญิงยุติการตั้งครรภ์ได้มันจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าอยากจะชี้ว่ามันจะทำให้การเกิดเนี่ย มันมีคุณภาพมากขึ้นแล้วถ้าเรามีการบริการที่ดีมีการเข้าเข้าถึงการคุมกำเนิดที่ดีมีการอะไรพวกนี้การยุติการตั้งครรภ์มันจะลดน้อยลงด้วยเรื่องพวกนี้มันต้องไปกับปัจจัยอื่นๆเช่นเพศศึกษาด้วยอะไรด้วยนะคะและความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างหญิงชายแต่ในเชิงของโครงสร้างประชากรอยากจะยืนยันสถานการณ์การยุติการตั้งครรภ์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องคนเกิดน้อยในประเทศไทยไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ